โดนแล้วอุ้ย
เสียงครับเสียงมันเล้า วันนี้มาตีปลาจิบนะครับลำแชะมาสายนิดนึงนะครับมาสายนิดนึง นี่ครับยอครับ ปลาจะจิบอยู่ที่ ยอเก่าเขาเรียกยอเก่า ลานยอเก่า ดูครับดูมันจิบครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ฝูงเลย
เดี๋ยวเราจะล่อมันออกมาครับ นี่ครับด้วย เหยื่อซิวนะครับ เคาะมาครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กรับรองโดนแน่นอน นะจะเป็นปลา จับคู่นะครับกัดลังปลาพวกปลาดำหรือว่าปลาจรนะครับ ปลาที่ก็ทิ้งแม่ก็ทิ้งแล้วนะครับตัวก็ แล้วแต่ดวงจะได้นะครับ โดยใช้เหยื่อซิวนะครับ นี่ครับ เคาะออกมาครับเคาะเพนซิลครับเสียงใช้เสียงเรียกเขาออกมาจาก ข้างใต้นะครับ โอเค ที่นี่ลำแชะครับปลาจิบกำลังมันนะครับเหยื่อซิว รอชมครับดำปีเลยครับดำปีเลยครับเห็นไหมครับ ดำปีเลยครับ <laughs> มาบ่อยเลย
มันกลัวเหยื่อกันไหนล่ะ
นี่ขนาดผ่าผงนั่นเนี่ย เป็นผงเลยนะ
กัดเถอะเดี๋ยวกลับไป
ภาวนาไหม
ตี
มันก็ดูจับ กูไม่เชื่อมันไม่เห็นนะ
ถ้าเป็นปักมันจะทำไงวะ โดนแล้วอุ้ย ใหญ่ไหมโอ้ยซิว ครับร้านเยอะนี่โอ้โห
เอาปลาดำ
ดำไหม
ปี
ดำปียกไหมยกหรือตัก
ยกเดี๋ยวตักเองอยู่เฉย
อุ้ยเหี้ยดำ อุ้ยบอกแล้วมันต้องลง อย่า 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 โอ้ย โอ้ยซิว
ซิวครับเอ้ย
ซิวโดนแล้วโอ้ยเราตักเองนะ ตักเองนะครับอุ้ยปลา บักไงบักไง อุ้ย อยู่นะอยู่นะ
โอ้ดำปีครับ
โอ้โหจำจริง
โอ้ ครับซิวปลาจิบเนี่ยซื้อรถ ดำปีเลยมา
ดำไหม โอ้โอ้ เอาเด้อ ใครว่ามันเล็กโอ้
ยกไม่ขึ้นหลุดเอาดิเอ้ย
หลุดพอดี
โอ้
โอ้โห
ดู โอ้ดำมาก ดำปี
นี่ครับ ซิวนะครับสีทอง ซื้อโลด 4-5 โลได้นะ เป็นไงครับ
โอ้ไม่หาดอก
เป็นไงครับ
โอ้
โอ้โห
นี่แต่ไม่เดียวนะครับนึกว่าใครไม่ใช่โปรเบิร์ดนะครับ ซาดิไททูครับ10 ยี่ครับ ส่วนสายครับ PEC ซุปเปอร์หนึบนะครับ นี่ครับยอครับ
ยอเก่าเขา
หยิบเยอะมากนะครับ
ดูตัว
ส่วนเหยื่อเป็นตัวใหม่นะครับหาซื้อไว้เลยครับนี่ซิล นะครับ
จีบอีกแล้วโอ้โหดูดิ
ดูครับจิบครับ นี่ครับ เดี๋ยวปลาก่อน ดูครับตัวใหญ่มากครับ
ใหญ่ใหญ่
มี6 มี 7เลยแหละเบิร์ดเอ้ย
ตันมาก
ใหญ่กว่าคอกโปรเบิร์ดอีก
โอ้ยคุย จัง
ส่วนเหยื่อนะครับตัวนี้นะครับ เป็นเหยื่อ pencil นะครับ โอ้ยสั่นเลย นานโดนปลาจิบนะครับ เป็น action ที่เสถียรมากครับสำหรับปลาจิบนะครับ เราจะเคาะให้มันสาย หรือจะเคาะดอกแดกดอกแดกดอกแดกมานะครับก็ได้ จะเรียกปลาได้ดีนะครับตัวนี้ ปลาจิบปลาคอก นะครับได้ โอ้เหนื่อยเลย ตัวเบ็ดแข็งแรงครับทนทานไม่ต้องเปลี่ยนครับ เสียงตัวนี้จะดังนิดนึงครับ ทางบริษัท ONC ครับจัดมานะครับ เรา test กันถึง3 ปีนะครับตัวนี้กว่าจะคลอดนะครับ อันนี้สีทองนะครับ ดูครับตัวเบ็ดไม่มีง้างครับ เห็นไหมครับ หน่วยซิวครับ เสียงครับเสียงมันเล้า ใช้เสียงเรียกเขาออกมาจาก ยอตรงนู้นครับ โอเคฝากไว้ด้วยครับหน่วยซิวนะครับหน่วยซิว ดูตัวปลาครับเดี๋ยวยกตัวปลาให้ดูนะครับ
ตักเลยอ่ะ
โอ้โหครับ
อ้วนตักเลย
ดูครับ
อู้
ใหญ่ครับตัวนี้โอ้
สุด
ซิวครับ สวยครับ เหยื่อซิวนะครับนึกเมนูไว้เลยนะครับ
ยังไม่ขึ้นเลยหมู เดี๋ยวหลุด
ไม่มีสวิงพี่
ฮะ
ไม่มี เดี๋ยวผมรีบยกเลย
เดี๋ยวใจเย็นให้หมดแรงก่อน
มันติดนิดเดียวผมรีบยกเลย
มีสวิงไหมลำนู้นอ่ะ
มีสวิงไหมนะเว้น
ใช้ฝีมือหน่อย
3-4 โลอยู่ครับ
ไหน
ได้อยู่มา
เดี๋ยว
เหยื่อซิลนะครับ ได้อยู่เดี๋ยว กลัวอะไรฮะคันซาดิสครับ
ขาดครับ
ขาดครับเยี่ยมครับ
เอาซิวไปกินแล้วครับ ขาดกิฟ
โอ้ย
อันนี้
ซิลครับ
กิฟขาด
ขาดสายช็อค
สายช็อคครับ คันไม่หักนะครับ โอเคครับ
ทำไมไม่ทำหน้ายิ้มๆเลยครับ สายหน้าขาด
มันบาด
ไม่ใช่เลย
ดูครับ
เบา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  เบา เบาเบา เบา
สวย
เบาเบา เอาครับ
เดี๋ยวซิวครับ เดี๋ยวซิวครับ
ใจเย็น
ใหญ่เว้ย
ใจเย็น
4 วันแล้วครับ นึกเมนูรอแล้วนะครับ4 วันเพิ่งได้ตัวครับ
ใจเย็น
อย่าซิวครับ โอ้ ใหญ่ครับ ใช่มาแล้ว โอ้
เรื่อยๆ
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
6-7 ได้ครับ
ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ เหยื่อซิวครับ
5-6 ไม่ขาด
เหยื่อสั่งตายครับ จิบเป็นโดน อันนั้นใช้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ยอมเลย
เดี๋ยว รีบไปไหน
หอบแดกเลย อ่ะหางนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ยอมเลย
ครับ ครับ
ยกขึ้นหน่อยเตี่ยค่อยๆยก อยู่ผิวน้ำอยู่ใต้น้ำจะท้อนไงอ่ะ ยังไม่ยอม คนหมดแรงหรือปลา
ขาสั่นหมดแล้วครับ
นั่น
ขาดอีกแล้ว ขาด บาดอะไรวะ
ทำแล้ว
ใหญ่ด้วยอะครับ
ขาดอีกแล้ว
อะไร ไกลแตกวะ โอเคนะครับ
ครับ
ใหญ่ด้วย
โอ้โหอยู่แล้วครับซิว โอ้โหอยู่แล้วครับซิว ซิว
ใจเย็นใจเย็น
ซิว
ใจเย็น
อีกที ซิว
เอาสวิงกัน
ใจเย็นช้าๆอย่าเพิ่งไป
เล่นไปเลย
ใจเย็นใจเย็นให้แกอยู่นั่นก่อน ใจเย็น
คงไม่ขาดแล้วครับวันนี้
ผมคิดไงว่ากดถ่ายพอดีนะตอนกัดอ่ะ
เหรอ เห็นเลยฮะ
เหยื่อซิว
เห็น
ซูมได้ปะ
ซูมเข้าไป
โอ้ยสวยเลยดอย
แต่ต้องไปดูอีกที
เหยื่อซิว
ตึงสายไว้ตึงสายไว้กอเข้าอีกหน่อยนึง เดินย้อนหน่อยเสียลุกลุก
เหยื่อซิว
ก็ไม่สอนว่าโปกูนี่ พอใจเย็นงัดเข้าไว้
เหยื่อซิว ผมไม่มั่นใจแล้วฮะหลุด4ตัวขาดเดี่ย3สุดท้ายกิฟไกด์ขาด ผมไม่นั้นได้ถ่ายรูปหลายตัวแล้ว สวยชิบหายเลย
ทำอะไรกินครับ
ผมไม่พูดละไอ้ทำอะไรกินเนี่ย
เข้าจมูกคน
ไม่ทะลุ อ่ะ
เดี๋ยว รูมันยอมยังตึงสายไว้นะรูจะหย่อนทำไมล่ะ
อย่างนะ
เสียเป็นไงอาการเป็นไง
ผมไม่มั่นใจตัวเองตอนนี้
ตื่นเต้นมากอย่าสั่นอย่าสั่นครับ
เฮ้ยมันคลายอย่าสั่นครับจับคันแน่นๆ
จับคันแน่นๆอย่าสั่นนะครับ
เนี่ยอย่าซิวนะครับ
เดี๋ยวขอซูมหน่อยครับ
อย่าซิวนะครับ ดูฮะอย่าซิวนะครับ
เต็มปาก
อย่าสั่งตายครับ หัวเลย
แมว
หั
หัว
วเลยเข้าเลย
เอ้าหัวกูหัววะ
โอ้ไม่เช้าได้ถ่ายใหญ่นะซิวครับ
ถอยไป โอเคครับ
ปลดล็อก ผม
กลับไหมวันนี้
ได้กลับแน่นอนแล้วครับเมื่อกี้ นี่ฮะเหยื่อซิวฮะดูฮะ มันดียังไงหรือเปล่าครับผมจะบอกฮะเหยื่อตัวเนี้ย
คิปเปอร์อยู่ไหน
เดี๋ยวฮะ ผมเพิ่งมาใช้ครั้งแรกนะฮะเหยื่อเพนซิลผมก็ไม่เคยใช้นะฮะ มันดีเพราะว่า เหยื่อตัวเนี้ยน้ำหนักมันได้ตีไกลเสียงดังเรียกปลาขึ้นมาจากน้ำฮะ มันได้ทุกจังหวะครับผมบอกเลย
ปิดเสียงโทรศัพท์ก่อน
ตีตรงเท่านั้นอะเรียกปลาขึ้นมาเลยครับของเขาดีจริงครับ โอเคฮะ คนไม่เคยลองต้องซื้อใช้นะครับเพราะ
พี่ชายถือโกโปรให้หน่อยเดี๋ยว
นี่ฮะ2 โลกว่าประมาณ2 ครึ่งได้อะ นี่แหละฮะ ของมันเลยครับเนี่ย เสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กครับฟุ้งฟิงครับนี่ขึ้นมาแล้วนึกเมนูไว้เลยนะครับพูดอย่างนี้แม่งตายนะ หลุดขาดครับอย่าพูดนะคำนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวครับแล้วถ่ายรูปครับ